หนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมนายสมชายบุญสันครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตอนนี้จะเชิญชวนมาดูหยกครับ
หึ
เป็นเกษตรกรดิ
นี่คืออะไรครับหยกเนี่ย
หยกคือต้นไม้ มงคล
อ๋อไหนครับ
นี่ครับ
อ๋อหยิบมาโชว์ได้ไหมครับ อ๋อนี่
นี่ครับต้นหยกนี่พร้อมที่จะส่งต่างประเทศ
อ๋อนี่ส่งต่างประเทศ
ครับ
อืม
แถบยุโรปพร้อมที่จะส่ง
อืม
ครับ
เขาไปทำอะไรครับ
เขาไป ตั้งในห้องนอนไปดูดสารพิษ ฟอกอากาศ ดูดสารพิษ
อ๋อ อ๋อนี่ส่งออกต่างประเทศอย่างเดียว
ครับ
ปริมาณเยอะไหมครับเนี่ย
รุ่นนี้ 2,000 กว่าต้นแล้วก็มีอีกบริษัทก็ส่งเดือนละ 5,000 ต้น
ราคาประมาณเขาขายยังไง
30 บาทพาเดี๋ยวไปดูต้นส้มเช้า
ต้นอะไรนะ
ส้มเช้า
ต้นอีกชนิดหนึ่ง
ครับ เป็นต้นตอนี่เป็นต้นตออยู่
อืม ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
ก่อกิ่งก่อกิ่ง
ต่อกิ่งแล้วจะมาเสียบหัว
ตอนี่เป็นตอของอะไร
ส้มเช้า
ต้นส้มเช้า
มันชื่อส้มเช้า
ตอส้มเช้า
ครับ
แล้วเสียบแล้วเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น
เสียบแล้วก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูทางนี้
หยิบ ดูทางนี้ดีกว่านำไปเลย
ครับครับนั่นครับเดี๋ยวพามาดูทางนี้ก่อน
เอาใกล้ๆนี่ครับไม่ต้องไปไกล
นี่
นี่ไงนี่ใหญ่กว่าไหม
เนี่ยตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้ก่อน
เอาเป็นยังไงอ๋อเป็นอย่างนี้
เสียบอะไรอย่างเงี้ย เสียบอะไรเป็นแบบเนี้ย ใช้ไม่มากใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 2-3 เดือนมันจะใหญ่
อืม
ใหญ่เท่านู้น
นี่กี่เดือนครับ
เดือนประมาณเดือน
โอเค วางเลยครับขอดูอันข้างหลังหน่อย แล้วมันก็ใหญ่บานออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับมันจะใหญ่เอาดอกสวยๆนี่นี่
ดอกสวยดูทางนี้ ไม่ใช่
เนี่ยดอกสวยครับ
อ๋อเสียงเมื่อกี้
ครับมันจะเป็นรูปร่างนี้ครับ
อืม
แล้วมันจะกลายมาเองนะ
มันจะกลายคือ
กลายสีเองอ่ะ
มันจะด่างอะไรของมันเองแล้วแต่ดวง
ฮะ นั่นแหละครับก็ที่นี่มีประมาณ5 ไร่
โอ้โหทางนั้นเลยอ่ะ
ครับ
นี่ก็ขายในประเทศด้วยป่ะอย่างนี้
ก็
เอ๊ะทำไมมันมีคนละสีอะผู้ใหญ่
ฮะ
มันคนละสี
มันจะกลายของมันไปเอง
อ้าวเหรอ
ครับ นะอย่างสีเหลืองอย่างนู้นนะ
มีสีเหลืองด้วย
สีเขียว สีเขียวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเหลือง
อืม
ด่างเป็นสีเหลือง
เขาเรียกว่าด่างด่างแพงไหม
มันก็แพงเหมือนกันนะ
อืมนี่เขาเรียกต้นหยก
ต้นหยกครับ หยกนำโชค
ต้นหยกไม่มีต้นมีแต่ยอด
เนี่ยยอด
อ๋อหยกมีแต่ยอดแต่มาเสียบบนส้มเช้า
มันมี แต่พอเราไปปลูกปุ๊บเนี่ยมันจะ กระถางใหญ่ขนาดไหนมันก็ใหญ่เท่ากระถาง
โอ้โห
เอากระถางใหญ่ๆนะ
ส้มเช้าเนี่ยนะส้มเช้า
แล้วพอ ใบเบยนี่ไม่ต้องมาคำนึงถึงเลยไม่มีเลย
อืม
ต่างประเทศเขาได้เด็ดหมดเลยเหลือให้เหลือแต่ดอกเหลือแต่
เด็ดทิ้งเลยให้เหลือแต่ไอ้นี้อย่างเดียว
ครับ
ทีนี้ไอ้หยกเนี่ยต้นจริงๆมันอะใบมันเป็นยังไงมีไหม
ก็ต้นนี้ก็มันก็เขามาจากต่างประเทศประเทศจีนบ้าง
อ้าว เหรอ
แล้วก็เอามาของคนไทยที่นี่
แล้วติดเลย
สรุปว่า
ติด
ไม่เคยเห็นต้นหยกเห็นแต่ยอดมันอย่างเดียว
ไม่เคยเห็นเห็นแต่ดอกมันอย่างเดียว
และไอ้ส้มเช้าเนี่ยมาจากไหน
บ้านเราปลูก
นี่ไง ตรงไหนวะ
โน่นโน่นปลูกสวนผมอยู่โน่น
อืม
สวนอยู่นู่น
นั่นแหละ
เป็นสวนเป็นต้นแล้วมาเพาะ
อ๋อส้มเช้านี่ปลูกในบ้านเรา
ครับ
และไอ้นี่มาจากต่างประเทศเหรอ
นี่แสดงว่าลูกครึ่งเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นต้นไม้ลูกครึ่ง
ถ้าอยากเห็นต้นส้มเช้าต้นใหญ่ไปหน้าบ้านนายอำเภอนะบ้านพักนายอำเภอนะต้น
อืม โอเคครับ
นั่นแหละ
เบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวเราถ้าเราไปคนเดียวเราจะผ่านดงที่ผม
โอเคได้ครับ
นั่นอยู่
สวยงามครับ
เกษตรกรจะส่งต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ
อ๋อเหรอครับเป็นหลัก อืม
นะ
ผมเดินจตุจักรไม่เห็นเลยนะ
ไม่มีจะไม่มี คือประเทศไทยเราจะมอง
อืม
ไม่รู้ว่าเขามองแบบไหนนะแต่ต่างชาติมองเห็นถึงประโยชน์คือการฟอกอากาศ
อืม โอเค
นะครับ ครับก็สำหรับ หมู่บ้านไม้มงคลบ้านทองเลื่อนนี่นะฮะ มีเกษตรกรทำไม้มงคลกันทั้งหมดเนี่ย52รายด้วยกัน
อืม อืม
มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่ง มีหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะยิ่ง หยกเนี่ยเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่เกษตรกรทำกันไม่กี่รายแต่ว่าสามารถส่งออกต่างประเทศได้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก ไม้ใบ นะไม้ใบซึ่ง ในขณะนี้ก็เป็นที่
นิยม
นิยมกันเป็นจำนวนมากแต่ไม่ใช่ลักษณะของตระกูลบอนต่างๆนะครับคนละอย่างเพราะว่า <coughs> ไม้ใบที่เนี่ยไม้ฟอกอากาศที่เนี่ย มีการทำกันมาเกือบ20 ปีแล้วนะ
อืม
ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้มีฐานะกันหลายครอบครัวกันพอสมควรนะครับเพราะนั้น พี่น้องชาวไทยทั่วไปนะครับ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวแสวงหา ของดีของจังหวัดอ่างทองโดยเฉพาะยิ่งไม้มงคลเนี่ยนะครับมีที่เดียวในจังหวัดอ่างทองนะฮะ
อืม
ที่จะ สามารถเดินเลือกซื้อได้ตอนนี้เรากำลังจะทำถนน ต้นไม้นะครับกำลังจะทำถนนต้นไม้ให้พี่น้อง
อืม
ที่มาท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมมีร้านค้าอยู่ริมถนนมาเลือกซื้อ หลากหลายสายพันธุ์ได้เลยนะครับเชิญชวนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้ หรือว่าหลังจากปีใหม่แล้วก็มีตลอดทั้งปีนะครับสามารถมาเดินชมหรือว่าเลือกซื้อได้ครับ นายสุรพรหมายเจริญนะครับนายอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับก็ เข้ามา
ท่องเที่ยว
ดูแลเกษตรกรซึ่งให้การสนับสนุนได้มีการพูดคุยมีการนำ
อืม
สื่อมวลชนมาหลายรอบแล้วครับมาเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็หวังที่จะสร้างรายได้
อืม
สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกไม้มงคล เกษตรกรแต่ละคนเนี่ยจะมีเบอร์โทรกันอยู่
อืม
นะครับขณะเดียวกันก็จะมีเบอร์โทรมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะติดต่อที่เกษตรอำเภอหรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแสวงหาก็ได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ
ใช่สุดๆเราไปอยู่ครับ
ต้นไหนครับ
โน่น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 
ตัวไหนสวยสุดเธอ ต้นนี้เหรอสวยสุด
เขาว่างั้นนะ
เขาว่างั้นเขาว่าสวยสุดครับ เราก็แกล้งมันไปเรื่อย มันจะมีสองสี อันนี้เขา เด็ดใบเด็ดอะไรหมดแล้วครับ รอส่งออก ครับ อันนี้พาเราไปดูอะไรอีกเนี่ย
ดู การอบไม้ใบ
อันนี้เขาเรียกไม้ใบเหรอครับ
ครับ
ที่นี่มีกี่พันครับไม้ใบ
20 กว่าชนิด
20 กว่าชนิด แล้ววันนี้พาผมมาดูอันไหนเอ่ย
มาดู
เฮ้ย อันไหนนะที่ว่าแพงๆอ่ะ
อันนี้มอนตาล่า
อ๋อ ที่บอกว่าด่างด้วยใช่ไหมเนี่ย เห็นแล้วเนี่ย
ครับมอนตาล่า
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ใบละ 4,000
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ราคาถูกเลยอ่ะ ผมมั่วเก่งเหลือเกิน นี่ 4,000 ต้นนี้ก็ 20,000
ครับ
แต่พาไปดูอะไร
มาดู การอบไม้ใบ
ไป ไม้ใบทำไมต้องอบครับ
ก็ ต้องการรากมันออก
นะเหรอ
ราก อบไป45 วัน
อ๋อ แล้วเอาใบมันไปขยายพันธุ์เหรอ หรือยังไง
นั่นแหละตัดยอดแล้วก็ไป
ไอ
10 บาท
อย่างนี้ราคาออกส่วนไซส์เท่าไหร่ครับ
นี่ก็60 80 บาท
กระถางละ80เหมาเอานะ
นั่นแหละ
ออกสวนอีก80ไม่รู้มันเอาไปขายเท่าไหร่
เพราะ อีอย่าง
ครับ
ต้นละ500ก็มี
ไอ้ยะเดี๋ยวเราไปดูท่านต้นละ500ผมถามไปยัง
เบอร์โทรศัพท์ 087 06 720 78 มีสวนน้องหยกดูข้างล่าง
สวนน้องหยก
นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกมา
ได้เลย ไล่น้องหยกครับ ไล่ อันนี้อะไรคริสต์มาสโอ้โหคริสต์มาสก็มี โอ้โห อันนี้ปุ๋ยเราก็ต้องหมักเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่มันดินกระปูที่ทำ
นี่ผมเพิ่งซื้อมาถุงก็30 บาท โอ้โหใบก้ามปูแม่งยังสดอยู่เลยอ่ะ
เนี่ย
โอ้นี่แสดงหมักได้ที่แล้ว ไม่ร้อนละ
เนี่ย ครับเนี่ยใบกระปู
นี่ทำเองเลยเหรอ
ซื้อ
อ๋อซื้อเหมือนกัน ผมก็ซื้อมา30 บาท เพิ่งซื้อเมื่อวานซื้อนี่เอง นี่ครับมาเลยที่นี่ ไร่น้องหยก อ๋อคนไหนอะไม่เห็นเลยตัวเล็ก
เนี่ย
หลาน
หลาน
อ๋อหลาน
สาว
ก็เกิดที่นี่
อ๋อหลานเกิดที่นี่ เมื่อกี้ลูกสาว
ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้
ฮะ
ลูกสะใภ้
ไอตัวเล็กนั่นนะหัวทองอะนะ ผู้ใหญ่เชิญ ครับเนี่ยครับ ไร่น้องหยกนะครับ โอเค ไม่ต้องลงหรอกมั้งลงลำบาก
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง